เบาะใหม่มากครับผมรถปียี่สิบสามไมล์สี่หมื่นเองแนะนำเลยนะเพราะประหยัดน้ำมันมากยี่สิบกว่ากิโลลิตรมีแน่นอน
เพราะที่ดรีมคาร์รถมาตรฐานรถมือสองใหญ่สุดที่ในเส้นกาญจนาต้องแวะมาลองดูสักที มีรถทุกประเภทให้เลือกสรรได้เต็มที่จำเอาไว้ให้ดี รถที่ดี คือรถที่ดรีม
วันนี้สวัสดีครับมีนำเหนอให้ปีใหม่ๆสภาพสวยๆเลยและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากนะครับอันนี้จะเป็นเจ้า Toyota Ativ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะอันนี้ค่าตัวก็จะอยู่ที่เอ่อ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยและตัวโฉมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยหน้ามันไม่ได้เชนเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมหน้าตามันดูเท่เลยเว้ยไฟได้เป็นไฟไม่ได้เชนเรียบร้อยดูดิเป็นตาดุดุนะแม็กเดิมแต่ยางนี่ยางดอกเต็มๆใช้งานต่อได้ยาวๆครับผมนะเพจข้างๆอยู่ครบครับผมตัวครบรอบหกสิบปีไฟเลี้ยวมุมหูกระจกอ่าแล้วก็กันทรงกันศาสตร์ประตู keyless ครบนี่อีโคคาร์จริงมั้ยนี่มันไม่เหมือนอีโคคาร์เลยโฉมมันสวยจริงอันนี้ก็ต้องยอมเขานะอุปกรณ์อุปกรณ์ติดรถก็ไอตัวอ๋อที่ปะยางฉุกเฉินยังอยู่ให้ไม่เคยใช้งานนะครับผมกูยังว่ารถปียี่สิบสามฮัลโหลไม่แค่หลักหมื่นนะเนียนๆเลยนะใครกำลังหารถเล็กไว้ใช้งานหรือรถคันแรกที่เอาไปขับไปกลับทำงานใจเช้าเย็นกลับหรือว่าออกท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้แนะนำเลยนะเพราะประหยัดน้ำมันมากยี่สิบกว่ากิโลลิตรมีแน่นอนสำหรับคันนี้นะไปดูภายในกันหน่อยว่าคันนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างมามาภายในคันนี้ครับฮัลโหลบีมเข้ามาสิบีมเข้ามาเออไม่เข้า
มันล็อกอยู่อ่ะ
เอาเหรออ๋อล็อกอยู่ด้วยนะโอเคมาต่อในส่วนของแอร์กันบ้างครับผมไม่แอร์ที่ไหนละพวงมาลัย
อะไร
เออมากุญแจเขาก็เปลี่ยนหน้าตาเขาแล้วนะนี่เห็นไหมสวยงามนะครับผมเออดูดีว่ะอีโคคาร์จริงป่ะนี่ใช่ใช่ไหมเออมันดูดีมากนะครับอ่ะคันนี้พวงมาลัยก็เป็นสามก้านของโตโยต้าเนาะเป็น multifunction นะแล้วก็คันนี้ไมล์แท้ๆอยู่แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองใช้งานมาน้อยครับผมนะเป็นปุ่ม push start ครับผมนะส่วนจอกลาง touch screen ได้แล้วก็รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะจ๊ะเออนี่ไงเกียร์เกียร์ไฟฟ้าเป็นแบบ ซี วี ที นะครับผมนะทุกอย่างเห็นไหม interior ภายในเขาจะออกแบบใหม่หมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีที่วางเศษลงเศษเหรียญหรือวางของก็ได้ลึกมากเลยนะในโทรศัพท์ผมลงไปทั้งอันเลยนี่แล้วก็มี power outlet ให้หนึ่งรูนะครับผมนะแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวาเรียบร้อยนะก็จะได้แบบบางทีฝั่งนี้หนาวฝั่งเราร้อนจะได้ไม่ต้องตีกันนะครับผมประมาณนี้นะข้างหน้าจะเป็นออกเป็น hard case ตัดลงมาจะเป็น soft touch แล้วก็เป็นพลาสติก trim ลาย silver นะครับผมนะเก็บของเก็บเอกสารเอกสารคู่มือประกันได้เลยนะส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้าเอาจริงนะใช้ในเมืองไทยอ่ะผมว่าเบาะผ้านี่มันตอบโจทย์ที่สุดละเพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่อมความร้อนอ่ะเช่นเนี่ยเราทำคลิปอยู่ตอนนี้เพิ่งจะเวลามาสิบเอ็ดโมงแดดแม่งเลียมาแล้ว
จ้าซะเหลือเกิน
จอดตากแดดประมาณสักห้านาทีสิบนาทีตัวรถก็ร้อนแล้วถ้าเป็นเบาะหนังนะไม่ต้องสืบถูกไหมแต่ถ้าเป็นเบาะผ้าจอดไปเถอะครึ่งวันคุณขึ้นมาคุณก็นั่งได้เลยนะเพราะว่ามันไม่อมความร้อนนะครับผมนะแล้วเป็นเบาะผ้าตรงกลางก็จะไปทำลายให้มันดูแบบกิมมิคเล็กๆดูสวยดูสปอร์ตนั่นเองนะจ๊ะคันนี้เจ้าของเก่าใส่ใจเรื่องความสะอาดมาด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมพรมดักฝุ่นดักฝุ่นกันนงกันน้ำรอบคันสวยคันนี้สภาพโดยรวมนะเก้าเต็มสิบหักไปหนึ่งแล้วกันเพราะมันคือรถมือสองมันไม่ได้ออกจากป้ายแดงให้พูดตรงๆอ่ะป้ายแดงนะครับผมเวลาเขาสต็อกรถเขาก็ไม่ได้จอดในโรงรถนะที่ผมเห็นมากลางแดดไงแต่ของเรายังมีจอดในร่มคุณไปป้ายแดงคุณโดนเท่าไหร่ราคาเอาง่ายๆอ่ะราคาเราหายไปจากป้ายแดงแน่นอนก็คือเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมลิ้นพันอ่ะทำไมเราไม่กินน้ำก่อนวะ เออ ลิ้นเหนียว ไอ้ฝั่งขวานี้ก็จะมีเอ่อ traction control ให้ใช้ครับผมนะ แล้วก็ auto start stop เนาะ และคันนี้มี drive mode ให้ปรับด้วยครับผมเป็นพวงพวงมาลัยนะ ถ้ากดปุ๊บมันจะขึ้นอีโมเดลขั้นตรงนี้เป็น power mode นะจะถือกล้องให้ อ่า บนหัวนี่ อันนี้คือเปิด power mode อยู่นะ เห็นไหมสีส้มๆอ่า ถ้ากดปิดก็ปุ๊บ power mode คืออะไร คือโหมดทำความเร็ว มันไม่ได้ทำให้เราอ่าแรงขึ้น แต่มันทำให้เราสามารถเร่งความเร็วได้เร็วขึ้น เข้าใจความหมายใช่ไหมอ่า แต่มันก็แลกมากับการกินน้ำมัน เออ ก็เอาไว้เร่งทรงเร่งแซงในจังหวะที่อ๋อออกทางไกลๆนึกออกใช่ไหมเราเราซีซีน้อยกว่า แต่เราจะแซงแล้วมันเหนื่อย เปิดได้ครับ แต่ปิดด้วยนะ ไม่งั้นอันตรายต่อกระเป๋าตังค์แน่นอน เปลืองน้ำมัน มาข้างหลังกันหน่อย Ativ Ativ แคบไปไม่แคบหรอกมั้ง ตัวผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามก็เหลืออยู่ประมาณสองกำปั้นนะ และ legroom เหลือๆตอนยาวติดฟงติดฟิล์มให้เรียบร้อย และเฮ้ยชอบว่ะ ที่วางแก้วน้ำอยู่ข้างประตูแล้วว่ะ เออ เฮ้ย ใหญ่ด้วยนะเห็นไหมโทรศัพท์ผมเครื่องใหญ่นะ เออ เฮ้ย work วะปกติมันจะเจอที่ใหญ่ที่พอคงมักแขนไม่ก็ไว้ตรงกลางถูกไหมอันนี้ไว้ที่ข้างประตูเฮ้ยดีดีอันนี้ชอบ
ตื้นด้วยนี่ลึกเลย
ใช่ ลึกมากนะครับผมถึงสะดือเลย คนละเรื่องกันใช่ไหมอ่ะด้านหลังก็อุ๊ยเบาะใหม่มากครับโหลเบาะใหม่มากครับผมรถปียี่สิบสามไมล์สี่หมื่นเองนะ แล้วสภาพรถขนาดนี้มีที่ติดตั้งเบาะเด็กมาให้คาร์ซีททั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับสะอาดมากเลยว่ะเจ้าของเก่าเขาไม่ใช้มั่งเลยวะน่าจะโสดหุนน่าสงสารเขาไปกันยุ่งกับเขาทำไมเนี่ยดีมาก มาดูค่าตัวคันนี้อีกทีครับผมนะกับ Toyota Yaris Ativ นะครับตัวหน้า Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์สี่หมื่นโลกับค่าตัวเป็นแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กว่ากิโลลิตร หากต้องการเก็บตังค์แนะนำเลยคันนี้นะครับ ลองมานั่งตรงหลังพวงมาลัยดูก่อน ลองจับลองสัมผัสดูว่าชอบไหม ถ้าชอบซื้อสายกัน แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร เต็นท์ผมมีมากกว่าร้อยคันครับผมนะ เดินเลือกซื้อเลือกหาได้เลย ต้องมีสักคันแหละที่โดนใจคุณมากนะเข้ามาได้เลยครับผมที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีอ่ะคือรถที่ดีม
รถที่ดีคือรถที่ดี รถที่ดีคือรถที่ดี